ไปแล้วครับรถรอ ออกลงแล้ว อ้าวครับว่ามันบักเอฟล็อกออกต่อครับ ต่อคลิปสองต่อคลิปสอง อ้าวครับบัดนี้เตยโดยป่าเนียนครับ
สองสิบไปใส่ว่าสองสิบไหม
เอฟล็อกครับเอฟล็อกอ้าวตามพอตาม เย็บเย็บมึงอย่าขัด เอ้ยแจ๋ว มึงอย่าไปเรียนน้ำรองว่าสิบห้าไม่ได้เจ็ด อ้าวครับ เต้โดยเสี่ยเขียวครับ ออกมาเลยไปครับมาได้หาเที่ยวครับมาขุดกระได เอาช็อตเด็ดมานี่ครับเนี่ย เอาช็อตเด็ดเดี๋ยว โอ้ย หล่นมาแห้งไอ้ได้อยู่หล่ะช็อตเด็ดอ่ะ ถ่ายคลิปครับลง YouTube
ช่องไหน
ช่องคลอด ไป มันดีเตียดเซ่อะไรมันหนักหัว โอ้ยไปได้บ่นอรถกูอยู่เนาะ ไป มึงอย่าจอดเด้อมันติดเด้อ เหยียบ เออเอาละดีขึ้นมาได้ มาแรงอยู่ยากครับ
ถึงขั้นที่สองเนี่ยถึงขั้นที่สองเนี่ย
โอ้ยรถมาแรงอยู่ยากครับ
มันขึ้นได้สองขั้นแล้วนะ
โอ้ลบแถวว่าตอนนี้เนาะ
มามาครับฟุโซถอย
ว่าตกเกี่ยวละหมื่นเดียว
<laughs>
ใจตกเกี่ยวละหมื่นนะ ที่ติดเกี่ยวละหมื่นที่
โอ้ยเดี๋ยวเราเหมือนกับห้องกล้าก็เลี้ยว
พ่อมาแล้วเกี่ยวละหมื่นน่ะ
กูมาสูกูมาสู
แม่ทิพย์ได้สามเกี่ยววะ
เอาครับมาชมล็อกกี้ หก เอช อี ร้อยเก้าห้าครับ คันเนี่ยกระตะระเฮบครับกระตะระเฮบคันเนี่ย มา เสียงหยางเสียงหยาง โอ้ยอย่าไปใส่อย่าไปใส่เคียงรถมันเคียงไงอยู่ มาหาได้ใส่ดอกรถเคียงไง
เออใส่เนี่ย ประสิทธิ์ยิ้มแล้ว
ยังอีประสิทธิ์เฮ้ยหยังแล้วตัวเนี้ยจะอีประสิทธิ์นี่ไปทางพลาดแล้ว
มาหาเงินในประสิทธิ์จ้ะเนี่ย ประสิทธิ์อะไรย่น
บ่ต้องเจ็ดบ่ต้องเจ็ดก็ยาวช็อตเด็ดห้ามเจ็ด นี่ห้ามเจ็ดเอาไปไกล
เดี๋ยวออกรถทันมาเดี๋ยวเจ็ดมัน
อีอย่าไปเจ็ดโอ้ไอ้นี่ไหม
ออกตัวทันแห้งๆไงแน่ออกตัวทันเนี่ย
ไป เอาครับมาลอยเก้าหาบ่ครับ โอ้ย ไปเลี้ยวไปยังคาดอ่ะ เอาครับสโลเหลียงครับซอยครับ ไป เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด อีกอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง ว้าวไปเลยเดินนะเดินนะ เออนั่น <laughs> ว้าวบ่ไปดอก อ่าติดตามได้นะครับเด้อติดตามได้ เออไปเหยียบ หลอดบ่หลอดหลอดบ่หลอดบ่หลอดครับ ถอยถอยถอย ถอยมา โอ้ เอ๊บเอ๊บเอ๊บเด็ดเด็ดเอาเอา ไปเลยไปเลย เออนั่น โอ้ย เอามาอีกแล้วครับ อ๋อ เกียร์ดีๆเด้อเกียร์ดีๆเด้อรถกูขึ้นมาได้ รถกูขึ้นมาได้เกียร์ดีๆเกียร์ดีขันห่วงมันน้อยแห้ง ป้าก็ขึ้นมาอีกแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ย ไป ไป เต็มแล้ว โอ้เนาะ มันเต็มแล้วเต็มแล้วไปไป ถอยมาถอยมาเอฟล็อกถอยมา มาแล้วครับเอฟล็อกครับ เอาครับมาเมืองลอยที่มาพ่อครับ เฮ็ด เฮ็ดเออเออเอาเอาไปอีก
โอ้ล็อกนี่นะจะขายเลยวะ
มาเนี่ย
ไหนพี่ มันหาสิเอ็ด ไหนเว็บก็คือ
อ้าวครับมาต่อล็อกกี้ครับ เดี๋ยว พอ
เชียงใหม่สีขาว
พูดเลย ไปไปมาเนี่ยทางผ่านเนี่ย เฮ้อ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  โอ้ โอ้ เอาเอาแลนเดินนะ
เดินหน้ามา
โอ้ยเนาะพี่วางไหนเดี๋ยว มันมาด่านมันถอยขลาดตกสายดีวะ
มึงก็ว่าเดินหน้าไปเขา
เออเอาไปมันขั้นพุ่นก่อน ไปปะเนี่ยทางผ่านเนี่ย นึกว่าเหรียญนี่สิ
ไป
ไปบ่ มึงดับแจงรถกูปะเนี่ย
บ่เหลียว
มึงว่ามึงน้ำมันรถกูไว้เดี๋ยว โนมีเด่นนะน้ำมันนะกูเรียนออกมาสิเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวมาเรียนนี่สิเด่นนะ
ก็ได้ถ่ายคลิปซื่อ
เพราะเดี๋ยวถ่ายคลิป ลงซ่อง
มีคนเอาปะ มันไกลเตี๋ย เป็นยังก็ไป
<laughs>
โอ้ยมันบ่ขึ้นยากดอกจังว่ามันไกลมาขึ้นนี่แล้ว
ไป
เอาข่อยไปตักแล้วข่อยยางมาตักมาขึ้นนี่ บ่ต้องยู่ดอกสิยู่ไอ้หยังรถแฮงอยู่
แต่รถร้อยสิบห้าเขาไม่ได้อยู่ ไว้เลยเนาะพี่ไหมรอไหม
เก้าเนาะเพียงเก้าสามเก้าเนาะ
นั่นแหละเฮ็ดเหรียญนั่งสิแหละ มามาโฟโซถอยมา โอ้ยอย่าเป็นได้ใส่แหละ
ไปทางเด็ก
ไปอยู่กับทุกใส่แล้ว
อยู่รถ
อย่างก็ได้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 กันกัน
กาแฟกาแฟ
กาแฟดิ
คุณไอ้ไอ้
โอ้
กู
มันต้องกินมันต้องกินกาแฟซะก่อนครับอ่าครับมาเมืองตัวอย่างเนาะพี่น้องเขา
มองไหนกว่า
ไอ้ดีไอ้ดี
ไอดีไอดีไอดี
พักเครื่องเนี่ย
นี่แม่นี่แม่เออ
ย่า
เออนั่น แบดเบิด
เอาคนอยู่เหรอ แล้วต้องกินกันเสียงหลายเกินไปไฟมาพอ
ไฟว่าดีที่ยิงเสียงเขาพูดเดียว
กินกันเสียงหลาย้เกิน
โอ เนาะ โอ้ยมันมาติดดอก
เอาเอียงขึ้นร้อยหันมันเดียวขับยังไงนั่นน่ะ
เอา รถไถดันซะก่อนแล้วนี่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวมองมองมองกินกาแฟ ดำปื้อ
เอาแล้วรถเกียร์รถเกียร์ รถเกียร์รถไฟดานแล้ว
โอ้ยตนตาซะเนาะ เอาเอาไป อ๋อ เอาครับเมืองกันยาวๆเลยครับคลิปนี้ ร้อยสิบห้า เอช พี สิบ speed
มึงคนเกียร์ว่าคนเกียร์
นี่ครับเกียร์สิบ speed ครับเกียร์ยังก่อนเฮิร์นเกียร์ยังก่อน
ฟุลเลอร์ฟุลเลอร์
ฟุลเลอร์ฟุลเลอร์ครับเกียร์ฟุลเลอร์ แคนเตอร์เลยนะครับแคนเตอร์แต่ว่าใส่เกียร์ฟุลเลอร์ ใส่ยิงล้มมากันนะ
มันบ่แห้งย้อนคนขับก็ไงพอดมันหนัก
ยิงล้มมากันนะมันดัง
เราต้องยิงยิง อันนี้ให้
เออนั่น เอายิงล้มกันนะ เออนั่นเอาได้อยู่
ต้องต้องต้องยิงไว้ก่อนมันจะครับ
ต้องยิงไปก่อนน้องนั่นมันขึ้นมาได้
ที่ของขาดโลบ่ใครโลใส่บ่ใครได้ รถไถจะมาฟ้า ตลก
เอาครับไปแล้วครับสโลส่งไปแล้วครับ เอาสโลเลี้ยงก็ได้ดอกเนี่ยพี่
อันนั้นก็ไปอัดไว้อันนั้นก็ไปอัดไว้ รถไถว่ามีบอกอยู่ไป
<laughs> ไป
ออกตัวไปเลย
เอาเลยมันง่อยพ้นอยู่ ใส่สโลใส่สโล
ดันไปแล้วดันไปเลย เราก็คาดดันไหมอ่ะ
โอ้ยแม่นใส่เกียร์โลวะเนี่ย แม่นว่าแม่นใส่เกียร์ให้ติ ผมพ้นมาขึ้น
ใส่เกียร์กับข้อเกียร์บอลมือ
โอ้มันเข้มดีครับปากครั้งที่หันเกียร์ว่าเราเบื่อ
ใส่เกียร์บอลมือ
คุณครับเถ่าแก่ครับ คุ้มคุ้มลงนางครับแม่โคอยู่เอาไป โอ้ดันเนี่ยโอ้แม่โคว่าดัน ติดป่ะเนาะ เอาเอา ดัน
เกียร์ก็มาได้กี่รถอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยวการกูจะเบิดก่อน
เออเอาเปลี่ยนกันแล้วแบบนี้นะ
นั่นละแปดร้อยกูจะเบิดก่อนก็กิน
เออเที่ยวละแปดร้อยเดียว เที่ยวละแปดร้อยนี่พ่อแม่นขายดินนะครับซื้อแผ่นคาด เอา ไป บ่รอด นั่นบ่รอด มามา โอ้ยมันยิง แต่สงสัยล้มขาดครับมันยิงโล่มาเขา ล้มล้ม
เอาล้มเหมือนล้มเหมือน
ล้มหัวเดีย
ออกได้ได้เกียร์
ว่าตัวมันยิงโล่มาได้ล้มเบิดสโลเหลียงที่เก่าล่ะครับ โอ้แม่บักคัก <laughs> เอาครับจบคลิปซ้ำนี้สักก้อนเนาะ พี่น้อง